ເອົ້າ ກໍມາແຊວນີ້
ເອີຍ ອ່ະ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້າແລງນຳກັນ ຕົ້ມໄກ່ໜຶ້ງຜັກຂົມເດ້ ຜັກຂົມກໍເອົາໃນສວນນີ້ແຫຼະ ສົດໆຮ້ອນ
ມາກິນມັນດູໄກ່ນີ້ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນ ໃຊ້ໄຂ່ຈຽວນີ້ວະ
ໆ ບໍ່ມີແລ້ວ ເອົາໄປ ໂອ້ ແຊບໆເລີຍພໍ່แม่พี่น้อง ໜຶ້ງຜັກ ໜຶ້ງຜັກຂົມ ຕັດເອົາໃນສວນນີ້ແຫຼະ ມາເດີ້ เอฟ ซี ທຸກຕົວໜ້າ ມາກິນເຂົ້ານຳຕານຳຍາຍລູກຫຼານ ບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງຂອງເຮົາ
ເອົ້າ ເຈ້ เอฟ ซี ก็ว่าลูกหลานว่า มาเด้อกินข้าวเด้อ เอฟ ซี เด้อ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อใต้ลาวเฮาพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินกับไต่กลมกันวันนี้นะบ่มีแนวกินกินต้มไก่พี่น้อง แม่นบ่
อืม
บ่มีแนวกินกินต้มไก่
อืมฮ้อน
แปดสิบ
แปดสิบสี่พ่อแม่พี่น้อง
ข้างนอกบ่กันฮ้อนเลย ฮ้อนอีหลีเนาะมื้อนี้นะ เกือบจะฮอดร้อยอะ อ้าวไม่ยังรถนะ เปิดเปิดอยู่
ไปพอดเวนเมืองไก่เนี่ยมาแม่จากสี่หาตัว ตัวนี้สี่ดอลห้าดอล
พอดื่มแพง ไปเพื่อนประวังนะก็มี ตู้เย็นดอก
บ่มี เขาโดยมาตัวบริษัท
ไปด่าเรามาใส่ๆเราก็มาแต่ผ้ามันแหละ
มันบ่แม่นไก่น้อยเนี่ย
ก็ใหญ่ก็ใหญ่นะ ไก่นี่มันไข่ออกมันเบิดไข่แล้วเขาก็เอาตัวมันขาย
อืมก็มาแต่เฮ็ดเวียกมือใหม่ สดน้ำร้อนไม่แห้ง
มันยังตอดกู
มันเอาอ้อมขี้เหล็กบ่ไปกิน ยังกระเป๋านี่
แล้วแต่แซ่บอยู่นะ
อืม
ขี้คร้านเฮ็ดกินพี่น้อง ขี้คร้านขี้คร้านเฮ็ดกิน ถ้ามีบ่อนซื้อไปซื้อเอาเนาะ มันทำมันมีแต่อาหารฝรั่งเนาะ
อืม
กินบ่ได้อาหารฝรั่ง กินได้อยากอีก หมูเตี๋ยวมันอยาก แล้วก็กินหยังมันจะแซ่บ
เอาแม่แข้งมันดิ
เอาโลดนะ
อืมบ่วะ
เอาโลด จ้ำแจ่วบักพริก
โอ้เสียงติด
กินกับเบิ่งแน่ล่ะ ก็บ่แซ่บไก่นี่มันหยาบโพด ต้มจั่งสองสามน้ำ ไก่อยู่เรือนตู้นั่นก็หยาบนะฮะ หยาบนะฮะ เพราะว่าไก่เขาขายไข่มันสะออนมันยังวะ เนาะ เลี้ยงแบะเลี้ยงแกะ
อยู่บ้านเฮานี่หกเจ็ดสิบเท่าแล้วนะ อยู่เมืองนอกหกสิบเจ็ดสิบเตะกระปิดยังดังอยู่ <laughs> ผู้เฒ่าอยู่เมืองนอกเจ็ดสิบก็ยังทำงานได้พ่อแม่พี่น้อง
ผู้อยากทำ
อืม
ผู้บ่อยากทำก็มี
จะมีเงินเท่าอยู่นะเนาะแล้วแต่ผู้จะเก็บ
เขาอยากได้เงินเติม เงินเฒ่ามันก็บ่พอกินนะ คือหยังมันจะได้หลาย ข้าวเดียวสองพันเงินเฒ่าพันปลายอยู่ไปพอกินได้เนี่ย
อืม โอ้แจ่วบักเผ็ดก็แซ่บเว้ย
ปิดสุดังรถ มันก็แพง สุดังเฮือนอีก
ไอ้ว่าเขา
พอละ
เอาฮ้อนกินแซ่บเด้พ่อแม่พี่น้อง
คันหนึ่งสี่ร้อยห้าร้อยคันรถกัน รถมีหลายคันเลยของเฮามันตกอยู่สี่พันปลาย สองสามพันปลาย
อย่าขายออกไปเสียดาย
รถลูกสาวบ่อยากขาย ลูกบ่อยู่ก็ยังเห็นรถ เพิ่นได้คันใหม่เพิ่นไปอยู่นำผัวแล้วก็ สิขายก็เสียดายคือฮอดลูก ลูกไปอยู่ไกลเด้ คือฮอดดีๆน่ะคือฮอดลูกนี่คือฮอดดีๆล่ะพี่น้อง แล้วก็มักกันเนาะ
มักกันก็ไปนำกัน พ่อแม่สิแยกทางก็บ่ได้ มักไผมักมัน
แยกดอก เอากันยังนี้จากพ่อจากแม่เว้ย
เอากันนี้จากพ่อจากแม่ตั้งแต่น้อย ไปเรื่อย
พ่อแม่ให้น้ำเจ้าๆก็ยังว่าเพิ่งเดียวดัง คือเฮาให้น้ำดูเฮาเนี่ยมันก็มีมาแบบนั้นน่ะ เฮาก็ให้น้ำดูย่อยๆคือที่จะภาพเจ้าของนี่มากับพ่อแม่ให้ย่อยๆ
ๆครับ
ขนาดมาเยี่ยมยามอยู่ศูนย์นะยังให้ย่อยๆแม่กันนะ อ๋อจำเป็นให้ได้ เอาลูกเมื่อลูกกับเมื่อบ่ได้ ลูกก็บ่อยากเมื่อ แต่เมื่อแห้งหิว
อืม
อยู่บ้าน
แห่งทุกข์
ไอ้น้อง แห้งบ่มีหยังกิน แห้งบ่ได้อีหยัง
อืม
มาเมืองนอกพอได้ซอยพี่ซอยน้องก็ ยังดีกูบ่มา แต่เขาบ่จักเอาเพราะเขาเป็นเรื่องของเขาแล้วนะ สองผัวเมียน้อยๆก็แม่อันนี้ล่ะ ซอยเป็นสาวคนสามสิบคนเลย ซอยไปแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ผู้มีก็มีผู้ทุกข์ก็ทุกข์แล้วแต่ <laughs> เนาะ
เราจะผู้ได้บริหารเงินเป็น
เดี๋ยวแต่หัวไผหัวมัน หัวไผหัวมันเลย ซอยเบิดล่ะ ซอยคู่คนน่ะนะ
โอ้เหือแตกออกพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกัน มีแต่แนวฮ้อน
อิ่มแล้วอันนี้อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มเรียบร้อยเอ้ย <coughs> น้อย เจ้าพยางออกในเดี๋ยวนี้ได้เสร็จสิบอีก เพราะว่ามันถือหอนมันมางมัน
ๆบ่มากนะ
ตายตาย มันจะเป็นอันนั้น ขอเอาพยางกันไว้
โอ้โต
กินมันเบิดเด้อหั่น
คำนี้พออิ่มพ่อแม่พี่น้อง
นะ ขณะกินกล้วยในหน่อยหนึงเด้อก็เด้อบ่อยากเขาเป็นไร
อืม
ฮ้อนฮ้อนแปดสิบสี่แปดสิบสี่สิบห้าบ่แดงนี่เด้อสิได้อาเที่ยวอาบน้ำละลายเถื่ออยู่ได้เนี่ยวันนี้สาหัวก็แห้งไวๆ
อืม
มดเดียงก็แห้งมดแดงก็แห้ง
อืม
เอาโอเคพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งพี่น้องอย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ
อืมอิ่มหลายแซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง
โชคให้มาให้ร่ำให้รวยพี่น้องบาย
มาโอเคพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีแม่งที่ติดตามขอบมกขอบใจ เอฟ ซี ทุกทนหน้าเด้อเอาบ๊ายบาย